ที่เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย ทราบมาว่าอธิบดีก็เคยได้ดูแล้วเพราะท่านเคยให้สัมภาษณ์ใช่ไหม ให้ได้ดูแหละ แสดงว่ามันก็น่าจะสามารถที่จะดำเนินการได้และที่สำคัญก็คือทางรัฐมนตรีก็บอกได้ดำเนินการ จัดเตรียมไว้ให้แล้วซึ่งก็ไม่น่าจะต้องใช้เวลาอะไรอีกนานนะ ผมก็ไม่สามารถจะตอบได้ว่าทำไมถึงใช้เวลาช้าถ้าจะถามนะ ซึ่งปกติพวกคุณพวกนักข่าวก็อยู่กับ เทคโนโลยีอยู่แล้วก็คิดว่าเรื่องภาพเคลื่อนไหวมันไม่น่าจะใช้เวลานานแต่เขาขอเวลา ผมก็เลยเป็นคนกำหนดเองว่า4 วัน ก็ให้โอกาสเขา
คือภาพตั้งแต่โรงพยาบาลบนรถจนถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ก็คือตั้งแต่ภาพที่ว่ามีการตรวจคุณบุ้งตั้งแต่ 6:30 ที่รายงาน และเกิดอะไรขึ้นมีการ ทำ CPR มีการทำอะไรหรือเปล่าใส่ท่อยังไง แล้วก็ เอาตัวลงไปเนี่ย พยุงไปหิ้วปีกไปหรือว่าใช้ผ้า อย่างที่อธิบดีบอกนะใช้ผ้าปูเตียงหิ้วน้องลงไปยังไง แล้วไปในห้องนั้นนะเข้าเครื่องอะไรบ้าง
การพูดคุยกับผอ.ครับได้พูดถึงประเด็นเรื่องของการใส่ท่อผิดไหมครับ
ไม่ได้พูดครับ
ทางญาติติดใจอะไรไหมคะเรื่องประเด็นนี้ ทางญาติ
อะไรนะแป๊บนึงนะ อ๋อ พาสื่อเข้าไปชมในห้อง สื่อไปแล้วเหรอครับ
ไปมาเมื่อเช้าแล้วค่ะ
อ๋อ ผมก็ไม่ ญาติไม่ได้เข้าไป
เรื่องการใส่ท่อ อะค่ะทางญาติ
อ๋อติดใจครับเป็นประเด็นที่ผมแถลงอยู่แล้วแล้วแต่เราไม่ได้คุยตรงนี้เพราะว่าเราต้องการเอาเอกสารของราชทัณฑ์ไปดู เพราะถ้าเราไปถามมันก็จะดูเสมือนว่าเราไป คือเขารู้อยู่แล้วเพราะเรา ทำทั้งหนังสือทั้งแถลงการทั้งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สื่อทุกคนลงก็แสดงว่าเขาต้องรู้แล้วแต่เราไม่ได้มีการพูดกันถึงเรื่องนี้ เพียงแต่อยากจะบอกว่า เพิ่งทราบข่าวจากน้องเพราะผมมาจากศาลเนี่ยว่าถ้าเกิดเคยพาสื่อเข้าไปดูในห้อง ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่มีอะไรปิดบังทำไม ภาพเคลื่อนไหวให้เราไม่ได้ใช่ไหมเพราะคุณเข้าไปมันก็ต้องเห็นคนต้องเห็นอะไรต่างๆแล้วก็ ผมยังแปลกใจถ้างั้น ไม่ถ้าน้องไม่บอกเลยผมก็รู้สึกว่าผิดหวังกับ กระบวนการตรงนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ เช่น ไม่เปิดเผยภาพวงจรปิดแต่เอาไปดูกันก่อนอย่างเนี้ย ที่บอกสื่อ ตอบไม่ถูกกัน
วันนี้ได้เข้าไปพูดคุยทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องได้อธิบายอะไรกับคุณทนายบ้างไหมครับ
ไม่ได้อธิบายฮะผมเข้าไปเมื่อกี้คุณก็เห็นผมไปผมเพิ่งไปเพราะผมมาตามว่าทำไมน้องก็ยังไม่ได้สักที เห็นได้ข่าวว่าแถลงว่าให้ตั้งแต่10 โมงในน้องยังเนี่ยเพิ่งได้เนี่ย
ตอนที่ทนายอีกคนหนึ่งเข้าไปขอมันติดขัดอะไรหรือเปล่าคะจนทนายดักต้องมาขอเองอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่ทราบพอดีไม่มีเวลาถามน้องแต่ว่าเพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ย
เห็นว่ามีสารบางชนิดอยู่ในร่างกายเกินปริมาณนี่คือเขาชี้แจงอะไร
เขาไม่ได้ชี้แจง แต่ผมไม่ได้จะชี้แจงผมรอผลตรวจของธรรมศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปเนี่ย
อ๋อครับ
ขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากธรรมศาสตร์ตอนนี้ได้มาหรือยังครับ
กำลังจะไปเอาครับ
วันนี้
ครับ
จะขอให้น้อยกว่า 4 วันไหมครับในเรื่องของกล้องวงจรปิดของราชทัณฑ์เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะให้จาก 4 วันเหลือให้ลดลงมาไม่ถึง
เอากล้องวงจรปิดผมขอวันเกิดเหตุวันเดียว
เอาเฉพาะวันนั้นอย่างเดียว
ใช่ใช่ คือผม มันมีรายงานการรักษา5 วันย้อนหลังอยู่แล้วเราก็เชื่อใจกัน ผมก็ขอกล้องวงจรปิดเฉพาะ6 โมง ถึง6 โมงเช้าวันนั้นนะถึง9 โมงเช้าวันนั้นนะที่ว่าน้องส่งลงมาธรรมศาสตร์ ซึ่งดูแล้วมันน้อยนะทำไมมันถึง ช้า ช้า
ได้ทางทีมทนายไปดูพวกห้องเกิดเหตุอะไรบ้างครับห้องที่เขานอนรักษาตัวจนมาถึงห้อง
ช้าเหลือเกิน
ICU อย่างเงี้ยเขาพาไปไหมครับ ทางทนาย
ผมไม่ได้ดู
ได้เดินเลย
ก็ต้องให้เขา คือต้องให้เขาอะส่งมาให้เราเพื่อเราไปเปิดดู
คือตอนนี้ทางทนายก็ยังไม่ได้ดูวงจรปิดเลยใช่
ไม่ได้ไปเอง
ไม่ได้ดูครับ
ไหมคะก็คือต้องรอให้เขาส่งมาให้
ครับ
ก็เลยไปเดินเองอะไรก็เขาก็ไม่ได้พาไป
ไม่ได้ป่าไม่มีคำเชิญ ไม่เหมือนสื่อมวลชนเขาพาไปดูแล้วผมยังไม่เคยเข้าไปดูเลย
หลังจากนี้จะเอาเอกสารที่เกี่ยวกับการวินิจฉัยของทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มาพูดคุยกับทางราชทัณฑ์นะครับ เพราะยังมีหลาย
อย่างนี้ครับขั้นตอนการทำงานมันเป็นอย่างนี้บอกซะเลย ข้อมูลเราคงยังบอกไม่ได้เพราะหนึ่งยังไม่ได้ดูและสองเป็นความลับ ของคนไข้ แต่ยังไงก็ต้องเปิดเผย ไม่มีอะไรเป็นความลับเราจะต้องเอา ข้อมูลการรักษาบุ้งในช่วง5 วันสุดท้ายจนถึงวันเกิดเหตุนี่อยู่ในวันเกิดเหตุก็อยู่ในนี้ เป็น paper เนี่ย มาบวกกับ รายงานของธรรมศาสตร์ เพื่อหาข้อเท็จจริงเพราะผมเชื่อกระดาษถ้าไม่มีการแก้ไขนะ มันมีลายเซ็นคนมีนับเวลามีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ชีพจรเกี่ยวกับการผลตรวจอะไรต่างๆมันอยู่ในนี้หมด ตามที่เขาบอกนะ ถ้าเป็นผลตรวจจริงเราก็ไปเชื่อมต่อกับธรรมศาสตร์เรามองภาพออก แต่กล้องวงจรปิดอาจจะเป็นตัวที่เอามาดูว่า เพราะในนี้มันไม่มี เพราะมันเขียนอย่างว่านำตัวเข้าลงไปเนี่ยนำยังไงมันก็ต้องดูจากกล้อง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า จะ คุยกับราชทัณฑ์ไหมหลังจากนี้ก็คือหลังจากคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะสรุป แล้วก็จะคงจะต้องเปิดฉากประชุมคุยกันว่า ข้อมูลของเราได้เป็นอย่างนี้ของท่านเป็นยังไง ลูกความเราหรือลูกสาวเราตายไปเพราะอะไรครับ นะครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวก็คือการเบลอภาพการตัดต่อบางอย่างที่มันไม่จำเป็น ขอบคุณนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย ผมมีเรื่องนิดหน่อยเองจะคุยกับตะวันเรื่อง งั้นเดี๋ยวผม มันอยู่ น้องมัน มันดูแม่เก็บอยู่
ขอเลื่อนส่งวงจรปิดให้อะพี่มันอยู่ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับอะไรของราชทัณฑ์ไหมฮะหรือว่าจะขอเลื่อนไปเรื่อยๆ
ไม่มีครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะแต่เท่าที่ทางโรงพยาบาลบอกเนี่ยคือใช้จะต้องการตรวจสอบเพื่อ ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวก็คือการเบลอภาพการตัดต่อบางอย่างที่มันไม่จำเป็น ขอบคุณนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
สรุปคือพี่ทรายพี่หลามไม่ได้บอก
เราจะเข้าไปได้ ที่โรงพยาบาล
ครับ ได้ครับ มีคุณใช่ไหม ครับมีผมกับ พี่เฟิร์นไปทำเรื่องครับ